ตอนมันไต่ขึ้นน้ำฟังไหม แน่นอน แสดงว่าเขามาสวยด้วยนี่ ลองงมเบิ้งเพื่อมันได้ ไป ไหนย่างไปทางพี่เขา
ลมพัดผิวไผ่ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นต้นต้มใบข้าวลู่ลมทั่วทุกคนแห่ง
บรรยากาศครับขุดสาครับ
เห็ดโคนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกใกล้เทียงหัวปลวกต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพง
น้ำกำลังออกครับผม เอาถือเอานี่ไหมนายถือเอาคู่กับวิ่งแล้ว
ที่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นบึ้งใจ
แก้วไปนะ
ลมพัดนาข้าวใบข้าวเขียวเอลูไปมา
เออ
กระจับจอกแหนผักตบชวาปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่
นี่สูบน้ำใส่เขานะครับ
เจ้าทุยลุยยา เหยียบเฉียดเขียดน้อยกบเขียดตกใจเสียงปลาพุดจบหน้าปากหลอกใสเคล้าเสียงน้ำไหลตามร่องคันนา
พี่ก่อนนะพี่ก่อนพี่เร็ว
ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าลายดอก
มีวะ
คล้ายเป็นลางบอกว่ารักเราจะเช้า
เมื่อเช้าเราไปบักหลายเด้อ
โรยรา อกพี่กลัดน้องก็เพราะน้อ
บรรยากาศ
งจากนาฝนพรังพรมพืชพันธัญญาคลายยศน้ำตา
ทุ่งนาครับ เอาสองตัวเอาได้สองแต้มแล้วไปเรื่อยๆ
หนุ่มทุ่ง ลมฝนโชยรางกลางพรรษาฟ้าก้องดังไกลแม่ยอดกระถินทิ้งคราทิ้งไทยไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบุ้ง
สาม
เพื่อนพ้องส่งข่าวว่าเจ้าไปจับไปแจ่มอยู่กรุงปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุงหนุ่มทุ่งแฟนเลือน
บรรยากาศรอบๆครับ
สะเทือนใจ ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าลายดอก
นายยุบปใดแล้วนี่
คล้ายเป็นลางบอกว่ารักเรา
ปสาม คือผู้น้อยเถอะปสาม
จะเช้า
ทำอนุบาลนี่ไหม
โรยรา อกพี่กลัดน้องก็เพราะน้องจากนาฝนพรังพรมพืชพันธัญญาคลายยศน้ำตา
ได้บ่พันทศ โอ้ได้สามตัวว่าท่านพี่น้อง
หนุ่มทุ่ง
แม่นบ่
ลมฝนโชยรางกลางพรรษาฟ้าก้องดังไกล
อ๋อไต่เอาได้หลายกว่าแม่นบ่ครับ
แม่ยอดกระถิน
โอ
ทิ้งค้ราทิ้งไท ไม่ย้อนมากินน้ำพริก
เอาเอา คันสั้นโอเคครับเดี๋ยวมื้อแลงไปไต่เอาว่าซั่น แสดงว่ามื้อนี้บ่หมานครับ
เพื่อนพ้องส่งข่าว
เปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้
ว่าเจ้าไปจ้าไปแจ่มอยู่กรุง
เปลี่ยนหมายว่าซั่นเพิ่นว่า
ปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุง
แต่ว่ามื้อเช้าเพิ่นเอาไปเป็นเครื่องคู่พุ่นเด้อยู่น่ะ
เพิ่นเอาไปหมดแล้ว
หนุ่มทุ่งแปนเลือน
<laughs>
สะเทือน
ย่านแม่นด้วยว่า
ใจ
โอ้ยตัวกันมาแล้วผู้บอกมา
น้ำเจ้ามันมันมันอาจจะกินทุกวันแหละ
แม่นตอนเช้าเพิ่นว่าขึ้นน้ำฟังนะ ไต่ขึ้นน้ำค้าง ใส่ตัวปูไหมเพิ่นเบิ่งดู สามตัวสี่ตัวนั่นน่ะ เพิ่นสิว่าเฮาบ่ได้เด้ นายเอาคู่มาใส่ละ ใส่ละตัวกระปูอะ
โอ้สามตัว
โอ้โห
อย่างตึบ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 เลย
รุ่นต่ำ ใส่มะขามน้อย
ด้วยเอาไปตำใส่มะขามหน่อยที่สามตัว โอ้บ่มันบ่มันถึกเพิ่นตัวมาแล้วว่าซั่น เดี๋ยวไปเอาไม้ไหมครับพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับบ่มันซั่น บรรยากาศครับ